มาโต๊ะเดียวกันมีวะนี่
นะคะกวักมือเรียกหาเลยนะพี่
มีมีคุณระวีวันด้วยนี่ใช่ไหม คุณระวีวันด้วยใช่ไหมครับ
เป็นพม่าหรือว่าไม่รู้
ครับผม โต๊ะเดียวกันต่อไป
ยังไม่หมดค่ะ Happy Birthday คุณรุ่งลักษณ์ค่ะโต๊ะสองแปดสองค่ะ
เย้
สุขสันต์วันเกิดโต๊ะสองห้าสองกับคุณณภัทรประภานะครับ
อยู่ใกล้ๆกันเลย Happy Birthday
ข้างข้างบนตรงนี้ข้างบนโซนโซนข้างบนนี่
โซนสองอย่างเดียวเลย
อ่าโซนสองอย่างเดียว
นะครับ
ข้างล่างนี่ยังไม่เกิดไม่รู้เกิดอะไรไม่รู้
ติดขอบหมดเลย
ข้างล่างเกิดอยาก
นะ
เกิดไปแล้ว
เที่ยว
แต่น่าสงสารผู้หญิงคนนี้มากมาก
เสื้อเหลืองเนี่ยเอา
ยุ่งจริงๆเลยยุ่งจริง
สงสารเขา
อ่ะจุดเทียนกันพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ
เขาเรียกแล้วพี่จ่อยเขาเรียกแล้วเรียกแล้ว
อะไรนะ
เรียกแล้ว
เรียกไปแล้วคุณลิฟเหรอ
เรียกจะใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะ
ทำอะไร พี่จ่อยพี่เขากวักมือหลายรอบแล้วเนี่ยไป
ใต้โต๊ะเลยเหรอ
ใต้โต๊ะ
ตังหรืออะไรอ่ะ
เจอตีนผู้ชาย
ไม่ขนาดนั้นพร้อมยังครับ
อ้าวพร้อมยังครับด้านบน
ครับผม
อ่ะ music
Music
ค่ะ
ให้สุขสันต์วันเกิดวันนี้ให้สุขสีวันเกิดเกิดไกล ให้สุขสันต์วันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาลให้อายุมันขวัญยืนนะจ๊ะให้ชีวิตสุขสันต์ วันเกิดของคุณทุกท่าน ฟ้าประทานสุขสันต์นะจ๊ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เหมือนเดิมครับอาจารย์จ่อย
ประเสริฐศรี
ครับ
ประเสริฐสุข
ครับ
นั่งลุกสบาย
ครับ
ไปมาสะดวก ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ความสมหวังในชีวิต
ครับ
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนายิ่ง
ครับผม
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง มีสิ่งดีในชีวิตและปีพศสองพันห้าร้อย
เฮ้ยเลยแล้ว
เกินเกิน
เกินแล้ว
เกินเหรอ
เป็นแนวเสีย
โอ้
มันยังไม่อยู่ไว้
สติ
สองหมื่นกว่าปี
มัน ยังไม่อยู่นะครับและที่สำคัญ
ไม่เจ็บ
ไม่จนเฮงเฮงรวยรวย
นะ
Happy birthday to you
ยังสูงมากครับ
ครับมีความสุขวันเกิดด้วยแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับ และตัวอื่นด้วยครับ
ฟังเพลงกันต่อนะครับ